เเเครับเ oh, yeah, yeah, yeah. ช่นเดิมครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ บรรยากาศนะครับที่เราไปส่งของนะครับคือส่งเตาคุณลูกค้านะครับที่อยู่บางแม่ไม้นะครับที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาสั่งเตาขนมครกสองหัวเตารุ่นสแตนเลสที่เรานะครับก็ไปส่งให้มืดเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับต้อนรับด้วยความอบอุ่นมากเลยนะครับเหมือนเราเคยเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อนเลยนะครับก็บริการเราดีมากนะครับ ก็ให้ให้ความต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนะครับก็ขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าที่ชื่อคุณบุญเลิศนะครับและคุณน้ำอ้อยนะครับก็เดี๋ยวชมคลิปที่เราไปส่งได้เลยนะครับเชิญครับไม่เดินเท้ามาถ่ายออก,กันละถ่ายคนหลอกก่อนแล้วถ่ายฉันสวย <c oughs> แล้วคนหลอ,อกเอาคนสวยอ,นนอยู่ไหน,นเลยสวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับวันนี้เรามาที่บ้านอะไรอะเบอรอะไรครับุลเลิศครับฮะบคุณครับขอบคุน้องอาครับนี่ลูกค้าครับลูกค้าบริการดีครับโงมืดเคนไนก็มาครับนี่โอ้มาตามไกลไปเลยครับเดี๋ยวจัดทดสอบเตาเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าสนใจนะครับตามเบอร์ข้างล่างเลยนะครับบริการถึงที่มืดเคนไนดึกเคนไนนายมาแล้วไรครับคลิุภันด์ดยกัน ถ้าเปิดถังเนี่ยอืมเนยไ,ไม่มีไฟโอ้มาแล้วเห็นได้ใส่ได้นี่นะไอ้ตรงนี้ถ้าปิดหมดเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดไฟแดงๆอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับมันต้องให้เขียวๆอย่างเงี้ยนะเปิดแน่กัดเข้าขอ่ากัดเข้าเหมือนตัวนู้นเลยนะ,นะโอเคแล้วเวลาไอ้ใส่แผ่นเนี่ยแนะนําว่า แนะนำว่าอย่าวางวางซ้อนซ้อนกันแล้วค่อยเปิดเปิดก่อนนะ,ะเปิดก่อนปุ๊บแล้วก็แ,วแผ่นวางแผ่นวางแผ่นวางแล้วค่อยเอากลับมาแล้วก็ดูตรงนี้ได้ข้างล่างได้โอเคนะครับตรนนี้โอเคใช้ได้เหมือนกันเรียบร้อยแล้วไปสวยนะครับไปได้ก็มีกระเบ้าเบ้าตาไก่นะครับ ของแท้ไหมแท้เลยนะครับตาไก่แท้เลยครับเงียนของแท้ต้องตาไก่เท่านั้นนี่ตาสายไก่เท่านั้นรำปืนเลยแหละเดี๋ยวลรำได้นี่ครับของแท้ครับของเลียนของเีครับ ใช่ครับจุดนี้โอเคเดี๋ยวาเราต้องไปทำอะไรก่อนปะมต้องเจาะลอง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 ไม่ต้องเจาะดูก่อนก็ได้เนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเจาะหรือไม่เจาะเรให้อากาศออกไม่งั้นมันจะเป็นหยดครับนาดพอกันเทิเดี๋ยวเราไปเจาะเองนะโอเคครับขอขอบพระคุณลูกค้าโอเคต้องตลาดไทยแก๊สครับ ค่ะครับขอบคุณมากครับถ่ายตุนสวยกันถ่ายเลยเดี๋ยวค่อยไปบรรยายทีกว่าโอ้ห้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม